ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
อุตรดิตถ์เส้นทางในเมืองก็คล้ายกับอีกหลายๆจังหวัด คือถนนจะไม่กว้างเท่าใจคนครับ ผมอยู่ในอำเภอลับแล เขาลือว่ามีผลไม้อร่อย มาถึงตรงสวนแล้วครับ
แหมมาถึงเมืองลับแลทั้งทีนะครับ กว่าจะได้กินผลไม้เมืองลับแลก็ต้องลำบากนิดนึงครับ ปลูกกันบนเขาแบบนี้เลยครับ แล้วไม่ใช่เชิงเขานะครับ ยอดเขาเลย สูงเหมือนกันนะเนี่ย อีกนิดเดียวครับ
อยากรู้ไหมครับว่าผลไม้อะไร ตามมาสิครับ
พี่เขาบอกว่าให้รอตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวตัดปุ๊บ รับตรงนี้ปั๊บ กินปุ๊บเลย
นั่นไง เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะกินอะไรกัน ไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะครับ แต่ยังมีลางกอง ผลไม้ที่ผสมระหว่างลางสาดกับรองกอง แปลกดีครับ
ลับแลนะครับถือว่าเป็นเมืองมหัศจรรย์ผลไม้เลยทีเดียว เพราะว่าที่เนี่ยจะมีผลไม้ให้รับประทานตลอดทั้งปีเลยครับ แต่ว่า ไอ้ทั้งปีเนี่ยก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะฮะกว่าจะกินของดีก็ต้องขึ้นมาถึงบนยอดเขา นี่ครับพี่กำลังเก็บทุเรียนอยู่เลย พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
เอามาเลยครับส่งลงมาเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าเบอร์เรอร์ครับ เบอร์เรอร์จริงๆ โอ้ พี่ครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับ
หมอนทอง
ครับ
หมอนทองลับแลแต่จริงๆแล้วที่ขึ้นชื่อเนี่ยจะคือ
ครับ หลงกับหลิมลับแลครับ
หลงกับลินลับแลแต่ว่าตอนที่วันที่ผมมาเนี่ยผมเห็นเขาเก็บไปหมดแล้ว
ครับมันหมดฤดูมันครับ
นะแต่ว่า ไม่ว่าจะพันธุ์อะไรก็อร่อยทั้งนั้น
ครับ
นะเราอย่าทำให้ทุเรียนราคาตกแต่หมอนทองนี่สมชื่อจริงๆมันเขาเรียกว่าเบอร์เรอเทอร์อย่างนี้นะครับพี่
ครับ
นี่สักกี่วันถึงรับประทานได้ครับ
3 วันครับ
3 วันรอขั้วนี้มันหลุดนะ
ครับ
โอเคแล้ว เราจะขนมันลงกันยังไงครับ
ผมแบกลงไปครับ
แบกลงไป
ครับ
พี่แข็งแรงมากเลยเนี่ย เอาละ ให้ผมช่วยอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องครับ
โอ้โหแมนจริงแมนเกินร้อย เอาละครับผมก็มีปัญหาว่าเรื่องลงจะลงยังไงนะมันกลิ้งลงมาฮะเนี่ย พี่ลงให้ดูเป็นตัวอย่างผมจะดูลายพี่ อย่างเงี้ย พี่ครับ พี่ครับ แล้วเรื่องของเรื่องนี่คือพี่ทิ้งผมไว้บนนี้เลยนะ <laughs> แล้วผมจะลงยังไงอะพี่รอผมก่อนตายแล้ว เอาละ ผมก็ไต่ไม่ค่อยชำนาญเหมือนพี่นะ <laughs> ผมมีวิธีเดินแบบแมงมุมผมเห็นมันเดินเมื่อกี้ครับอย่างนี้ครับ ค่อยๆไต่ลงไปครับ <laughs> ลอดลอดเฮ้ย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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  โอเคครับ ผ่านครับผ่าน ใครต่อราคาทุเรียนลับแลผมต่อยจริงๆ เก็บยากฮะเก็บยากจริง ถึงที่ฝนตกนี่ลื่นนะฮะ
ลื่นครับ
แล้วมาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ไม่เสียเที่ยวมีผลไม้ให้กินตลอดทั้งปี
ถูกต้อง
นอกจากทุเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ทุเรียนเนี่ยจะออกในช่วงของเดือนมิถุนาถึงเดือนตุลา
โอ
นะครับยาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าอำเภอลับแลเนี่ยมันจะมีอากาศหลายระดับ
้
อย่างข้างนอกเนี่ยทุเรียนจะแก่ก่อนนะฮะแล้วทำไมถึงออกเดือนตุลาเพราะว่าข้างในนั้นอากาศจะเย็นกว่าเลยแก่ช้ากว่านี่คือสาเหตุ
อ่า อืม ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีลองกอง
ครับผม
นะฮะลองกองลังสาดมังคุด
ครับ
อะไรมีหมดนะฮะมะไฟ
โอ้โห
นะฮะมะไฟแม้แต่กาแฟนะฮะที่เขาบอกว่ากาแฟ สดลับแลนี่เนี่ยสุดยอดปลูกในพื้นที่นะฮะแล้วก็แปรรูปในพื้นที่
แต่ว่าอย่างง้นอย่างนี้เลยครับผมอยากกินแล้วครับรีบปอกให้ผมดูเลยดีกว่าครับ
ได้ครับได้ครับ
กว่าผลผลิตจะมาถึงมือคนกิน ผมเลยยกย่องทั้งชาวสวนและผู้ขนส่งเลยครับ
แล้วก่อนกลับบ้านนะครับเราก็แวะมาดูการทอผ้าซิ่นตีนจกของพี่น้องชาวอำเภอลับแลซึ่งถือว่าเป็นงานหัตถกรรมชิ้นเอกของอำเภอลับแลเลยครับใช่ไหมครับพี่กำไล
ใจค่ะ
แล้วที่กำลังทออยู่เนี่ยครับถือว่าเป็นลวดลายอะไรครับ
ดอกเกศถวาค่ะเป็นของอำเภอลับแลโดยตรงตำบลอำเภอลับแลเขาจะทอใส่ในพิธีต่าง
ถือว่าเป็นลายของชั้นสูงใช่ไหมฮะ
ๆค่ะ
แล้วผืนนึงเนี่ยใช้เวลาทอนานไหมครับ
ประมาณ3 เดือนต่อหนึ่งผืนนะ
ฮะ 3 เดือนต่อหนึ่งผืนผืนเล็กแค่นี้นะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ยาวกับ2 หลาค่ะ
แล้ว2 หลาเนี่ยประมาณกี่เมตรครับ
1.90 เมตร
คือไม่ถึง2 เมตรดี
ค่ะ
แล้ว การทอผ้าซิ่นตีนจกเนี่ยในอำเภอลับแลเนี่ยมีกันมานานหรือยังครับ
นานตั้งแต่ปู่ย่าตายายสอนมานะคะ
ก็ถือว่าเป็น มรดกสอนตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะฮะ
ค่ะ
นั่งดูพี่สาวจกลายผ้าซิ่นแล้ว ผมชื่นชมในความอุตสาหะของผู้หญิงเมืองลับแลจริงๆครับ เขาบอกว่าลักษณะเด่นของผ้าซิ่นตีนจกของลับแลเนี่ยคือลายนาค ซึ่งเป็นลายทอประกบลายหลักสองข้างบนล่าง ลายนาคเนี่ยมีความอ่อนช้อยสวยงาม มีความหมายในทางมีอำนาจวาสนา และให้ความคุ้มครองแก่ผู้สวมใส่ เป็นลายดั้งเดิมของชาวไทยยวนที่มาตั้งถิ่นฐานที่ลับแล ดูไปดูมา ผมซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยยังเพลินกับผ้าเลยครับ
ใส่แล้วห้ามพูดโกหกนะครับ
ไปข้างหน้าให้เธอ
จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรในการท่องเที่ยวมากมายจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่มีให้รับประทานได้ตลอดปีอาหารท้องถิ่นที่หารับประทานที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่แล้วก็ยังมีประวัติศาสตร์แห่งเมืองลับแลที่น่าสนใจผู้คนที่นี่ก็อบอุ่นมีไมตรีจิตบ้านเมืองก็เรียบร้อยน่าอยู่อาศัย แล้วมาอุตรดิตถ์คราวนี้นะครับผมก็ยังได้แง่คิดว่าเราควรวางตัวแบบคนเมืองลับแลมีสัจจะไม่พูดโกหก วันนี้ผมและรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุคขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าจะบอกว่าผมหลงไหลเมืองลับแลก็คงไม่เกินจริงหรอกครับ จากเมืองที่ผมไม่เคยรู้จัก กลายเป็นเมืองเจ้าเสน่ห์ มีเรื่องราวให้ค้นหา ถ้ามีโอกาส ผมจะกลับมาใหม่ จริงๆนะครับ
ผมจะไม่พูดโกหกครับ เฉพาะอยู่ในเมืองนี้นะ
จะไปข้างหน้าให้เธอ มองทะเลที่แสนกว้างใหญ่และปล่อยให้ใจหลุดลอยออกไปสักวันจะเป็นภูเขาหรือฟ้าบนนั้นแค่มองก็สุขใจ จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมันอยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ถ้าอยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์